สวัสดีครับผมต๊อบทุ่งนาศึกครับ TK พระเครื่องคนไทยครับวันนี้นำสมเด็จวัดระฆังครับสภาพสมบูรณ์ครับมีการกระเทาะร่อนตรงนี้หักตรงนี้นิดนึงครับเห็นไหมครับรอยต่อเห็นชัดเจนนอกนั้นสมบูรณ์แบบครับ นะครับพระน้องใหม่ในวงการเลยต้องบอกงี้ครับดูความคมชัดนะครับ เส้นซุ้มต่างๆคมชัดมากครับเนื้อออกเหลืองเลยนะครับ ดูสวยมากครับตรงนี้ครับสมบูรณ์มากครับนะ นี่ครับดูความคมแล้วดูเนื้อนี่ครับจัดจ้านจริง ไม่เหมือนของใครและไม่มีใครเหมือนตรงนี้เป็นองค์ใหญ่ครับพิมพ์ใหญ่ครับ เกศสะบัด นะครับ สมลึกมากครับมิติดีครับลึกมากดูง่ายครับ เนื้อพวกนี้มวลสารจัดจ้านมากบางคนเรียกดีเป็นยุคปลายนะคลองราชันเนื้อคลองราชันนะ แต่เป็นเนื้อขาวนี่สวยแป๊บเลยครับนะครับหล่อจริง สวยงามมากครับตามแบบฉบับครับดูง่ายครับสบายตาครับพิมพ์ใหญ่บึ้มเลย นะครับ หนาไม่ผ่านการใช้เลยครับวันนี้มันร่วงตกนะครับส่วนใหญ่ นะครับสมบูรณ์ครับขอบพระคุณครับในการติดตามทุกท่านครับ